โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเฉลยข้อสอบ9วิชาสามัญใน part ของเคมีนะครับ เรามาดูกันซิว่าใน part ของปริมาณสารสัมพันธ์ในวิชาเคมีเนี่ยมันจะยากหรือจะง่ายสำหรับใครบ้างนะครับลองมาฝึกทำให้ ปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ยมันง่ายทุกข้อกันดีกว่านะครับเริ่มตั้งแต่ข้อนี้เลย เนาะอ่านจากโจทย์เขาบอกว่าแก๊สอะเซทิลีนเนี่ยใช้ในการบ่มผลไม้เนาะ ซึ่งมันก็จะทำให้ผลไม้สุกนะครับ ได้มาจากปฏิกิริยาระหว่างแคลเซียมคาร์ไบด์กับน้ำดังสมการโอเคให้สมการมาแล้วนะครับสารตั้งต้นคือ CaC2 หรือแคลเซียมคาร์ไบด์นะครับทำปฏิกิริยากับ H2O แล้วได้เป็นตัวแก๊สอะเซทิลีนเนาะกับตัวแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะครับถ้าเราไม่รู้ตัว อะเซทิลีนเนี่ยว่าสูตรเคมีอะไรแต่เราต้องรู้นะครับว่า CaOH ห้อย2เนี่ยมันคือแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะครับเป็นเบสชนิดหนึ่งนั่นเองเนาะ โอเครู้สมการเรียบร้อยแล้วมาอ่านโจทย์เช็คสมการก่อนเนาะเขาดุลมาให้แล้วนะครับเช็คการดุลทุกครั้งเนาะเพื่อความชัวร์นะครับ โจทย์สิ่งที่เขากำหนดมาให้เนาะเขาบอกว่าถ้านำถ่านแก๊สมา5กรัม นำถ่านแก๊สมา5กรัมนะครับซึ่งมีตัวแคลเซียมคาร์ไบด์เนี่ยร้อยละ80โดยมวล แสดงว่ายังเกี่ยวข้องกับมวลอยู่นะครับมาทำปฏิกิริยากับน้ำมากเกินพอ คำว่าทำปฏิกิริยากับน้ำมากเกินพอเนี่ยจำไว้เลยนะครับว่า มันหมายถึง อีกตัวหนึ่งที่เป็นสารตั้งต้นเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดปริมาณนะครับจะเป็นตัวกำหนดปริมาณไปโดยปริยายเลยเนาะ โอเคนะครับหลังจากนั้นเขาบอกว่าจะได้แก๊สอะเซทิลีนกี่กรัม เวลาเราอ่านโจทย์เรื่องปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ยสิ่งที่ พี่อยากให้ทุกคนทำให้ได้นะครับ บอกก่อนเลยว่า โจทย์กำหนดอะไรมาให้นะครับเราเริ่มต้นจากตรงไหนเนาะซึ่งในโจทย์เนี้ยเขาบอกว่านำถ่านแก๊สมา5กรัม มันก็คือ กรัมของถ่านหินนั่นเองหรือมวลของถ่านหินนะครับอันนี้เราจะลองมาเขียน pattern ก่อนเนาะว่า จากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดสุดท้ายเนี่ยเราจะทำยังไงบ้างนะครับเพื่อความง่ายเนาะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะมีโจทย์หลายๆข้อมาให้เราฝึกเลยในเรื่องของการเขียน pattern แบบนี้นะครับ จากกรัมของถ่านหินนะครับ <coughs> เขียนตัวสุดท้ายรอไว้เลยตัวสุดท้ายโจทย์ถามอะไร จะได้แก๊สอะเซทิลีนกี่กรัมนะครับ เขียนรอไว้เลย นะครับนั่นก็คือกรัมของ C2H2 หรือมวลของ C2H2 นั่นเอง สิ่งที่เราต้องทำคือหาระหว่างทางดูซิว่าจากกรัมถ่านหินเนี่ยจะไปกรัมของ C2H2 ยังไงนะครับ เรามาเริ่มต้นอ่านโจทย์ ถ่านแก๊ส 5 กรัม มีแคลเซียมคาร์ไบด์ร้อยละ 80 โดยมวล ดังนั้นคำว่าร้อยละโดยมวลเทียบมวล ของตัวถ่านแก๊สกับมวลกับของแคลเซียมคาร์ไบด์เนี่ยสามารถเปรียบเทียบกันได้เนาะดังนั้น มาเลย จากกรัมถ่านหินก็สามารถไปหากรัมของ CaC2 ได้นะครับ จากกรัมของ CaC2 เนาะถ้าเราดูเราจะจุดหมายปลายทางเราคือ C2H2 นะครับ ซึ่งมันเป็นสารคนละตัวกันนะครับ มันเป็นสารคนละตัวกันเนาะ เวลาที่มันเป็นสารกัน มันเป็นสารคนละตัวกันเนี่ย เราจะต้องมีจุดเชื่อมนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจุดเชื่อมจุดนั้นคืออะไร ความสัมพันธ์ของสาร2ชนิดเนี่ย ในที่นี้ก็คือตัว CaC2 หรือแคลเซียมคาร์ไบด์นะครับ แล้วก็ C2H2 หรืออะเซทิลีนนะครับ เราจะใช้หน่วยโมลเป็นตัวเชื่อมเสมอ นะครับ สาร A ไปยังสาร B หรือสารหนึ่งไปยังสารอีกตัวหนึ่งเนี่ย เราจะต้องใช้หน่วยโมลเป็นตัวเชื่อม ดังนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ในหน่วยใดก็ตามเนาะ หน่วยกรัม หน่วยลิตร TSTP หน่วยอนุภาคใดๆก็ตามนะครับ เปลี่ยนให้เป็นโมลก่อนที่จะไปสารอีกตัวหนึ่งเนาะ ง่ายที่สุดเลยนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนกรัมของ CaC2 นะครับ เปลี่ยนไปเป็นโมลของ CaC2 หลังจากนั้นเป็นโมลแล้วเป็นยังไง สามารถข้ามตัวได้แล้วนะครับ สามารถข้ามสารได้แล้ว โมล CaC2 ก็ไปยัง โมล C2H2 นะครับ แล้วโมล C2H2 เนี่ยก็สามารถหาอะไรก็ได้เกี่ยวกับตัวมันเองนะครับ เกี่ยวกับตัวมันเองเนาะ ดังนั้น pattern ของเราก็จะเป็นแบบนี้ เริ่มที่กรัมถ่านหินไปกรัม CaC2 ไปโมล CaC2 ไปโมล C2H2 แล้วก็จบที่กรัมของ C2H2 นั่นเองเนาะ <coughs> มาดูวิธีคำนวณกันดีกว่านะครับ เราคำนวณยังไงเนาะ เริ่มต้นก่อนเลย โจทย์กำหนดอะไรมา 5 กรัมถ่านหินไง โจทย์บอกมาอยู่แล้วว่ามีถ่านหิน 5 กรัม หลังจากนั้นโจทย์บอกอีกว่ามีแคลเซียมคาร์ไบด์ร้อยละ 80 โดยมวล ในถ่านหิน 100 กรัมนะครับ มีแคลเซียมคาร์ไบด์อยู่ 80 กรัม อันนี้คือความหมายของคำว่าร้อยละ 80 โดยมวลเนาะ ตัวถูกตัว CaC2 ก็มีเป็นหน่วยกรัมนะครับถ่านหินก็ต้องเป็นหน่วยกรัม เราจะต้องทำวงเล็บนะครับ ซึ่งในวงเล็บเนี่ย จะให้สังเกตนิดนึง ว่า ตัว บนวิธีการหานะครับว่าเราจะใช้ยังไงตรงนี้ สังเกตหน่วยนะครับ เรามี เริ่มต้นจากกรัมถ่านหิน วิธีใส่เนี่ยเราจะใส่ข้างล่าง ตรงนี้ วงไว้ก่อนนะครับ เป็น หน่วยเดียวกัน เสมอ หน่วยเดียวกันเลย ข้างล่างหน่วยเดียวกับข้างบนของตัวก่อนหน้านะครับ แล้วตัวข้างบนล่ะ ข้างบนเราดูตรงนี้ เห็นไหมตรงกันเลย ตอนนี้พี่ทำสีให้เหมือนกันเนาะ เพื่อจะให้เราเนี่ยเข้าใจ เรากำลังจะไปหากรัมของ CaC2 ข้างบนตรงนี้ก็ต้องเป็นกรัมของ CaC2 ตรงนี้ กับตรงนี้ ก็ตัดกัน ถูกไหม หน่วยตัดกันได้ หน่วยที่เหมือนกันสามารถตัดทอนกันได้นะครับ หลังจากนั้นไปไหนต่อ เราบอกเลยว่าไอ้ตัวข้างล่างเนี่ย ตัวข้างล่างเนี่ย ข้างล่างต้องเป็นใคร ข้างล่างต้องเป็น กรัมของ CaC2 ถูกไหม ดูจากตรงไหน ดูจากตรงนี้ไง ดูจากตรงนี้ไง ถูกไหม ดูจากตรงนี้เลยเนาะ ข้างบนก็ต้องเป็น ดูจากตรงนี้ ข้างบนนะครับ เราเขียน pattern ไว้แล้ว เขียน pattern แล้วก็ทำให้มันตรงกันเนาะ ข้างบนก็จะเป็น โมลของ CaC2 นะครับ ซึ่ง สาร ลบนิดนึง ซึ่งไอตัวสารของเราเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ นะครับ ตัว CaC2 เนี่ยพูดถึง หน่วยโมลกับหน่วยอื่นๆเนาะ เราสามารถที่จะเทียบในความสัมพันธ์ 1 โมลได้เลยนะครับ 1 โมลได้เลย ยิ่งเป็นเรื่องกรัมเนี่ยก็เป็น 1 โมลของ CaC2 จะเท่ากับมวลโมเลกุลของ CaC2 มวลโมเลกุลหาจากไหนล่ะพี่ มวลโมเลกุลหาจากตารางธาตุนะครับ ดูได้ที่เลขมวลในตารางธาตุได้เลยเนาะ หรือว่าเขาอาจจะกำหนดมาตรงด้านหน้าของข้อสอบนะครับ ลองเปิดหาดูดีๆเนาะ โอเค ข้างบนเห็นไหมเป็น 1 โมล ข้างล่างเป็น 64 กรัม ก็คือมวลโมเลกุลของ CaC2 หลังจากนั้น ตรงนี้นะครับ ตัดกันได้ ตัดกันสีชมพู ตัดก่อน ชึบ ชึบ ใส่ต่อนะครับ ตัวถัดมา ข้างล่างต้องเป็นอะไร ข้างล่างตรงนี้ ใส่วงเล็บเปิดไว้ก่อน เปลี่ยนสีก่อน ตรงนี้นะครับ ข้างล่างเป็น ดูนี่เลย ข้างล่างก็ต้องเหมือนตัวนี้ ถูกไหม ข้างล่างต้องเหมือนไอ้ตัวนี้เลย มันก็คือโมล ของ CaC2 นะครับ ส่วนข้างบนเป็นอะไร ดูนี่เลย ดูนี่เลย นะครับ อยู่ตรงนี้เลยเนาะ มันก็คือโมลของ C2H2 นะครับ ความสัมพันธ์ของโมลของสารตัวแรกกับสารตัวที่2ดูได้จากที่ไหน ส่วนใหญ่นะครับ ดูได้จากปฏิกิริยาเคมีหรือสมการเคมีนั่นเอง ซึ่ง CaC2 กับ C2H2 นะครับ เป็นสัดส่วน1ต่อ1เนาะดูที่พี่เขียน ไม่มีเลขแบบนี้แปลว่า1 C2H2 ก็1นะครับ ดังนั้นสัดส่วนเป็น1ต่อ1นะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ มันก็เลยเป็นแบบนี้ชึบ เห็นไหมเป็น1ต่อ1นะครับหลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะครับลองมาทำตอนสุดท้ายเนาะ ตอนสุดท้ายจะได้เป็น ชึบเขียนวงเล็บไว้ก่อน เขียนวงเล็บไว้ก่อน ข้างล่างเป็นอะไรข้างล่างดูตรงนี้ ตรงนี้เอามาใส่เลย โมลของ C2H2 ข้างบนเป็นใครดูจากตรงนี้ ข้างล่าง <coughs> ข้างบนก็เป็นกรัมของ C2H2 นั่นเองเนาะมันก็จะได้แบบนี้ เมื่อแทนค่าแล้ว เนาะก็จะได้แบบนี้นะครับซึ่งเห็นไหมเป็นความสัมพันธ์เดียวกันเลย1โมลของ C2H2 นะครับเท่ากับข้างบนคือมวลโมเลกุลของ C2H2 เท่ากับ26กรัมนะ เดี๋ยวมาดูกันแต่ละวงเล็บนะครับใช้ความสัมพันธ์จากตรงไหนบ้างเนาะเรามาพูดแบบ ละเอียดนิดนึง อย่างแรกเลย อันนี้ ตัววงเล็บสีน้ำเงินตรงนี้นะครับมันมาจากคำว่า ร้อยละ80มีตัว CaC2 ร้อยละ80โดยมวลของถ่านแก๊ส เนาะแล้วสีดำล่ะ สีดำนะครับ มาจาก มวลโมเลกุล เนาะมวลโมเลกุลแล้วสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลเนี่ย มาจาก อะไร มาจากสมการเคมี มาจากสมการเคมีเนาะส่วนสีเขียวนะครับก็มาจากมวลโมเลกุลเนาะมวลโมเลกุลคือความหมาย คือมวลใน1โมลนะครับ อันนี้มาจาก มวลโมเลกุลเช่นเดียวกันกับวงเล็บที่2เนาะ โอเคนะครับอันนี้เราก็จะรู้ที่มานะครับซึ่งคำตอบที่ได้ ขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนเนาะจดเสร็จแล้วนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเคนะครับคำตอบที่ได้ก็คือ เอาด้านบนไปคูณกันหมดเลย5กรัมคูณ80กรัมของ CaC2 แล้วก็คูณกับ26กรัมของ C2H2 ส่วนด้วย100กรัมของถ่านหินคูณกับ64เลข1เนี่ยไม่จับมาคูณเนาะคำตอบที่ได้ก็เป็น 1.63 กรัมของ C2H2 แล้วก็ตอบข้อ ตอบข้อไหน มี choice ให้ขนาดนี้นะครับ ตอบข้อ 1 นั่นเองนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวถ้ามาเรียนกับพี่เนี่ย เดี๋ยวจะสอน trick หมดเลยนะครับ วิธีการดูด้วยความรวดเร็วว่าเฮ้ยถ้าไปเจอโจทย์รูปแบบอื่นแล้วพี่จะทำได้เหมือนข้อนี้เหรอ มีทุก trick นะครับ มีทุกโจทย์ทุกรูปแบบฝึกทำกับพี่ได้เต็มแน่นอนใน part ของปริมาณสารสัมพันธ์นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผม